กาแฟไหมครับ กาแฟมาแล้วครับ กาแฟไหมครับ กาแฟร้อนกาแฟเย็นครับ กาแฟไหมครับเฮีย กาแฟไหม ครับ กาแฟไหมจ๊ะ
ขอสั่งกาแฟหน่อยครับ
ครับ
รับอะไรดีครับ
เอาอะไรครับ
เอากาแฟร้อนแก้วหนึ่งครับ
ครับผมได้เลยครับรอแป๊บนึงนะครับ
ชงอร่อยอร่อยนะครับ
อร่อยอยู่แล้วผมบอกเลย อืม
เฮ้ย
เพิ่งเปิดจ้ะ
ลบ
พวกลือต้องการอะไร
มึงทำงานให้ใครไอชิน
หรือพูดอะไรอัวไม่รู้เรื่อง
พูดอะไรเหรอ มึงทำให้กูตกงานแล้วมึงยังกล้าเป็นศัตรูกับตัวเฮียอีกเหรอวะ
ไม่ อัวบอกว่าอัวไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง เฮ้ยจัดการมัน
อย่าทำร้านอัว
ร้านอัวรักร้าน เก่งนักเหรอวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาดิ ไป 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 อาจารย์ อาจารย์
มีอะไร
เร็วเข้า อาชินโดนลุม
อาชิน
ผมเลยพี่โอ้ ไม่รู้เรื่อง โอ้ย
ช่วยกันเดี๋ยววะ
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย ไอ้ซานกับไอ้ตี นี่ลือสองคนจะมาฆ่าชินใช่ไหม ลือสองคนนี่มันเพื่อนทรยศจริงๆเลย ไอ้ฮอ
พี่
เฮ้ย หลบอยู่นี้นะอาชิน
อาชิน ลื้อหลบไปก่อนถ้ายังอยู่เนี่ยลื้อตายแน่
ไปไปเอารถเข็นมาไป
ไปสิ เดี๋ยวพวกอัวจะปกป้องลือเองตอนนี้พวกนั้นกำลังเข้าใจลือผิด ไปเร็ว ไป ไปดิ
ถอยก่อน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ